กลายเป็นมิตรภาพดีๆส่อง 5 ดาราเจอแฟนเก่าหลังเลิกรากันนานหลายปี เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ทำใจยากสำหรับใครหลายๆคนที่เลิกรากับแฟนเก่าไป แต่เหล่าดาราเหล่านี้นั้นไม่ใช่ เพราะการได้เจอกันใหม่ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆให้กัน แต่งานนี้จะมีใครบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 เอกกี้เอกชัย พิธีกรชื่อดังที่ใครจะรู้ว่าเมื่อหลายปีก่อน เจ้าตัวก็เคยมีรักแสนหวานชื่นเช่นเดียวกัน แถมรักครั้งนั้นยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย โดยเมื่อช่วงที่เอกกี้ยังเป็นสมาชิกวง UHT บอยแบนด์ดังในยุคนั้น เอกกี้ก็ได้เจอกับโหน่งพิมรักนักร้องสาวที่ได้ร่วมเล่นละครเวทีด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์และคบกันมานานอยู่ 6 เดือน ก่อนจะเลิกรากันไป ซึ่งการได้มาเจอกันใหม่อีกครั้งก็เล่นเอาเอกกี้เขินไม่เป็นท่า แต่ทั้งคู่ก็ยังกล่าวว่ายังคงมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันมาเสมอ ในขณะที่เอกกี้ก็เผยว่าสาวโหน่งก็ยังคงเป็นรักแรกและรักเดียวที่เป็นผู้หญิงของเอกกี้อีกด้วย อันดับ 4 หมิวสิริลภัสนักแสดงสาวที่เรามักจะได้ยินข่าวๆเรื่องความรักของเธออยู่ตลอด ซึ่งล่าสุดเธอก็เพิ่งจะมีข่าวเลิกรากับคนรักเก่าไป แต่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อน เธอก็เคยเผยภาพไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนซี้อย่างเตยกัญญพร และได้บังเอิญเจอกับคนรักเก่าที่ควงแฟนใหม่มาร่วมงานด้วย ซึ่งตอนนั้นสาวหมิวก็ได้โชว์ความสตรองแบบสุดๆ อวดรูปร่วมเฟรมกับฝ่ายชาย และแฟนใหม่ลงอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความที่เผยว่าเลิกกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีอย่างมากเลยจริงๆ อันดับ 3 จิ๊บปกฉัตรนักแสดงสาวที่เรื่องรักของเธอนั้นก็ชัดเจนมาตลอด ซึ่งครั้งหนึ่งในรายการดัง เธอก็ได้เซอร์ไพรส์อย่างหนักเมื่อเจอกับอดีตคนคุยเก่าอย่างไม่ทันตั้งตัว นั่นก็คือวินปณิตา ในช่วงสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน ซึ่งการได้มาเจอกันอีกครั้งสาวจิ๊บก็จำแทบไม่ได้ และออกอาการตกใจอย่างหนักเลยทีเดียว จนกลายเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของทั้งคู่ที่หลายคนนั้นเอ็นดูไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ 2 คริส หอวัง นางเอกและนางแบบสาวมากความสามารถ ที่เมื่อกลับไปในช่วงที่เจ้าตัวเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ ก็เคยคบหาดูใจกับนักร้องหนุ่มอย่างอุ๋ยบุสตาเบสมานานถึง 4 ปี ก่อนจะเลิกรากันไป ซึ่งระยะเวลาก็ล่วงเลยไปถึง 10 ปีแล้ว ทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และก็เป็นการนั่งเปิดใจพูดคุยถึงเรื่องราวที่ผ่านมา พร้อมกับบอกว่าการเป็นเพื่อนกับแฟนเก่านั้นเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนและพี่น้องกันมาจนถึงตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพแบบอย่างที่ดีอีกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้ อันดับ 1 มารีเบอร์เนอร์ นางเอกสาวที่ผ่านเรื่องราวความรักที่แสนช้ำมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่เธอก็ยังยืนหยัดในความรักได้เสมอ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่เธอได้เลิกรากับรักครั้งล่าสุดไป และยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับคนปัจจุบัน หลายคนก็ถึงกับอึ้งเมื่อมีภาพเธอกับอดีตแฟนเก่าอย่างไฮโซโชแปงเลิศวริศที่บังเอิญเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งออกมา แถมในภาพนั้นยังมีแฟนใหม่ของฝ่ายชายเข้ามาสวมกอดสาวมารีไว้อีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวมารีนั้นสตรองสุดๆไปเลย